โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto Shippuden Ultimate Ninja STORM 4 ไปกันเลย ตัวอะไรเอ่ย หมวดอิสระและ Survivor เหมือนเดิมนะครับทุกคน ไปกันที่ด่านสูงสุด และก็จะลองเปลี่ยนไหมถ้าเปลี่ยนมันจะยากขึ้นนะ เปลี่ยนมาด่านระยะไกลไหม30 วิเหรอ โจมตีพลังชีวิต ยากเหมือนกันนะอันเนี้ย เนี่ยผมเอาแรกแหละเหมือนเดิม นี่คาถานินจาจะรุนแรง วันนี้เป็นตัวอะไรเอ่ย เราเล่น รินไปแล้ว หรือจะไล่ขึ้นมา มีคนนี้เด็กอีกนี่นา โคโนฮะมารุ นี่ไงชิซุยที่ผมบอก ใช่หรือเปล่า ใช่ใช่ มีโคโนฮะมารุที่เป็นเด็กอีก แล้วคนนี้เป็นผู้ใหญ่แล้ว นี่ร่างผู้ใหญ่เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นอีกที อ่ะ เหลือโคโนฮะมารุนะ กับใคร มีใครที่เป็นเด็กอีก มีใครที่เป็นเด็กอีก เราจะเล่นเด็กให้หมดก่อนครับ อ้าว มีโบรุโตะตอนเด็กด้วยนี่ไง โบรุโตะตอนเด็กแหละ ตอนนี้ก็เด็กอยู่แล้ว มีร่างแรกๆ แล้วก็มีอีก2ร่าง นี่ตอนในนี่ไง ศึกตัดสินในนั่นน่ะ ที่ไปช่วยพ่อชุดเนี้ย โอเค เราจะเล่น โคโนฮะมารุ จะเก่งหรือเปล่า เป็นลูกหลานของโทคาเงะรุ่นที่3เลยนะ โคโนฮะมารุคาถาอะไรอ่ะ คาถา มหาฮาเร็ม เฮ้ย นารูโตะสอนคาถามหาฮาเร็ม แล้วก็กระสุนกงจักรปะ วันนี้โคโนฮะมารุ โคโนฮะมารุ เป็นหลานของรุ่นที่3เลย มาดูกัน โจมตี ไหน โจมตีธรรมดาก็เป็นร่างแยก เป็นลูกศิษย์นารูโตะเลยนะ ไหนเข้ามา ปิ้ง โอเค ตั้งหลักแล้ว เฮ้ยซุป มีท่าอะไรพิเศษไหม มีท่าอะไรพิเศษไหม โจมตี ขึ้นแบงบนซะ แยกร่างมาสุดๆ ตีต่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เอ้ย โอ้ย ไปกันตอนเขาอันติ งานงอกเลยนะ กระสุนกงจักร โอ้โห มัวแต่ไล่ เหมือนนารูโตะเลย ต้องใช้เงาในการเสก ตอนแรก จับ เอ้า จับไม่สำเร็จ แต่ของเรา ถ้าจับของเราน่าจะเป็นท่าระยะกลางนะ ไม่ถือว่าใกล้มาก เฮ้ยซึบกระสุนกงจักร ใช้เวลาไล่ จับสำเร็จเอาระเบิดไปกิน เขาเป็นลูกศิษย์ของ นารูโตะกับใครนะ กระสุนกงจักร ที่ปล่อยอะไรอ่ะปล่อยขี้เถ้าได้ชื่ออะไรนะ ครูอะไรนะ ที่เขาใช้ ควันแล้วก็ไฟต่อม ครูอะไรที่เขาใช้ สนับมืออะ ว่าไงเออ
懐に入れば。
คาถาฮาเลม นี่แน่
大ハーレ
คาถาฮาเลม เข้าไปเลยเอ้ยนั่นเป็นผู้หญิง
どんなことがあっても
อ้าวแล้วมีฉากนี้ด้วย
俺はこの葉を守る。
นี่มัน
だらけだなこれ。
กระสุนกงจักรตามอ๋อที่จริง เฮ้ยจริงนารูโตะก็แปลงร่างเป็นผู้ชายหมดเลยได้นะ
よーしよし、
เคยเห็นตอนสู้กับ
この一生は俺の歴史に刻まれたぞこれ。
ไอ้นั่นอะชัยชนะคืนนี้เลย สู้กับ คางูยะ <laughs> นารูโตะกลายเป็นผู้ชายหมดเลย คางูยะอึ้งเลย ใครบอกว่าท่านั้นไม่มีประโยชน์ ย่อ มา ป้องกันแล้วทำไมต้องมีผ้ายาวๆด้วยเนี่ยฮะ ทำไมต้องมีผ้ายาวๆด้วยฮะโคโนฮะมารุ ไหนเอาไปกินควันไฟต่อม เก่งมาก โจมตีนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ กระสุนกงจักรไม่สำเร็จ เอ้ย เป่งเข้าหัว ได้เลยอย่างนี้ต้องโดนกระสุนกงจักรของผมระยะไกลมาก นี่ไงวิ่งเข้ามา พี่นารูโตะสอนผมนะกระสุนกงจักร เป็นไงล่ะครับพี่นารูโตะสอนผมนะ ถอยหลังคาถามหาฮาเร็ม อุ้ย คาถา แยกเงา มหาฮาเร็มเป็นไงล่ะคุชินะ ผู้หญิงเจอผู้หญิงใส่ชุดว่ายน้ำวิ่งเข้าใส่ตกใจ มีช่องโหว่เต็มไปหมด ตึมเรียบร้อยเก่งมาก ไม่สำเร็จไม่สำเร็จนี่ไง โจมตี ขาดโจมตีอี ฮึซุบเอ้าไม่โดน เป๊ะเป๊ะเป๊ะมาเลยครับผมจะชนะด้วยการเตะต่อย นี่นี่นี่ เรียบร้อย
よーしよし、この一生は俺の歴史に刻まれたぞこれ。
<laughs> ทำท่าเหมือนเซียนลามกเลยนะ ตอนเด็กๆก็กวนเหมือนกันคนว่ามารู้เนี่ยพอๆกับนารูโตะเลย ใช้ได้ใช้ได้ พอกระสุนกงจักรวิ่งยาวมากอ่ะเนี่ยดูกระสุนกงจักรนะเนี่ยวิ่งไกลมากอ่ะตอม จะเรียกระยะกลางก็ไม่ได้นะเพราะวิ่งไกลขนาดนี้ระยะไกลดีกว่า เอาไป ควัน เรียกว่าควันมา กระเด็นฮ่าฮ่ากระสุนกงจักร ไม่โดน โจมตีโอ้โหลาวาเข้ามากระสุนกงจักร ไม่โดน เข้ามาครับ
くらえ。
นี่แน่ยัน หมดลืมไป จักระหมด จักระหมด ขอชาร์จจักระก่อน ขอจักระชาร์จจักระก่อนจักระผมหมดอย่ารีบร้อนเข้าโจมตี โจมตี กระสุนกงจักร เรียบร้อยโจมตี ขัดขาขัดขาขัดแข้งหน่อย เอาไปดาวกระจาย โอ้ยเท่เลยเฮ้ยรูปดาวกระจาย แต่เด่นไปก่อนผมจะเอาดาวกระจายเมื่อกี้ใหม่เป็นท่ากดลงกดลง นี่แน่ ไม่สำเร็จต้องสำเร็จสิ นี่ไง นี่ไงโอ้ย โจมตี ดาวกระจายนับพันโอ้โหไม่เห็นดาวกระจายนับพันเลย
生はサルトビ、名はこのハマる。この名
ซารุโทบิเหรอ
覚えとけ。
ชื่อตระกูลซารุโทบิ คือชื่อตระกูลของโคโรฮะมารุ ชื่อของหมู่บ้านนะโคโรฮะ เก่งมากเก่งกัน เก่งไม่แพ้นารูโตะ นารูโตะตอนเด็กเหรอรู้สึกจะเก่งกว่านารูโตะตอนเด็กด้วยนะ แต่นารูโตะมันมีเก้าหางอะก็เลยเก่ง มีตัวนี้ตัวเด็กด้วยนี่ว่าฮานาบิ มีฮานาบิ ตอนเด็กด้วยต่ำ โดนควันไปกระสุนกงจักร อุ้ยท่านี้สู้กับท่าหมุนของฮานาบิไม่ได้ เอาไปดาวกระจาย คาถาแยกเงาดาวกระจาย กระสุนกงจักร ต่ำ ฮานาบิอยากเจอคาถามหาลันจวนไหม ฮะ อยากเจอคาถามหาโอ้ยลันจวนไหม นี่เหวี่ยงตัว เฮ้ย งงสิงงสิครับ เอาไปคาถาปาดาวกระจายโอ้ย คาถามหาลันจวน ชุม คา <laughs> ถามหาฮาเลม ไอ้ชอบไหม
どんなことがあっても俺は
ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
この葉を守る。
ฉันก็จะปกป้องโคโนฮะ
だらけだなこれ。
ไงมีแต่คนรักหมู่บ้าน กระเด็นเลยฮานาบิ เก่งอยู่
サルトビ一族きっての天才忍者
เก่งตรงท่าคาถามหาลัญจวนที่
このハマルの
Naruto สอนเนี่ยแหละ <laughs> หลอกลวงหลอกล่อคู่ต่อสู้ หล่อมาก นายหล่อมาก ต่อไปด่านชี้ชะตาการระเบิดพลัง การระเบิดพลังของโคโนฮะมารุ ไปเลย โย
このアマル本気モード。
โย ชาร์จพลัง เต็มที่เป็นไง
逃げ道なんかね
ก็ไม่มีอะไรนะ
突撃。
ก็ไม่มีอะไรนะ เตะต่อย
パタン
รุนแรงพ่นควันพิษ พ่นขี้เถ้าขี้เถ้าแล้วไฟ โจมตี นี่ท่านี้คืออะไร ท่านี้คืออะไรเมื่อกี้นี้ปาดาวกระจาย นี่ปาดาวกระจายโดนปาดาวกระจายใส่ กระสุนกงจักรไม่สำเร็จ หมด เฮ้ยซุป นี่หมดแล้ว โจมตีโจมตี เดี๋ยวผมจะปาดาวกระจายใส่คาถาแยกเงาดาวกระจายจึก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 ขาดพลังก่อนจังหวะนี้ เฮ้ยซุป เฮ้ย ผมรีบร้อนผมเก่งมาก คาถามหาลัญจวนอ้าวกลายเป็นกระสุนกงจักรเฉย ฮึบ ฮึบคาถามหาลัญจวน นี่ไงคาถามหาลัญจวน มันชื่อคาถามหาฮาเลม ลุมกาละไม่เคยเจอสิ
俺はこの葉を守る。
สาวน้อยใส่ชุดว่ายน้ำจุดอ่อนเต็มไปหมดเฮ้ยมันโหดนะ
これ。
เฮ้ยตอนระเบิดพลังของโคโนฮะเก่ง
よーしよし、この一生は。
เดี๋ยวระเบิดพลังดูดีๆจากการการะได้ภายในพริบตา ต้องรวดเร็วครับอย่าให้การะได้ตั้งหลักเพราะการะมันโจมตีระยะไกลยอดเยี่ยมมาก โรชินี่แหละมาเลยครับระเบิดพลัง ผมระเบิดพลังแล้วลุง
逃げ道なんかね。
เฮ้ยซิงซิงเอาไป นี่แน่ควันโดนควันผมเอาไป ดาวกระจายจึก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 เป็นไงลุงเป็นยังไงล่ะลุงเอาควันไปอีก เฮ้ย ลุงเดี๋ยวก่อน ให้ผมตีมั่ง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนช้าช้าหน่อยลุงช้าหน่อย นี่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 หมดแล้วทำไมร่างหมดเร็วจัง คาถา กระสุนกงจักรกระถากระสุนกงจักรพี่จ้อ ซิงกระเด็นไปจ้า กระเด็นไปจ้าตามมาจ้า ดาวกระจาย ดาวกระจายอย่าแปลงร่าง อย่าแปลงร่าง ฮึบ ผมจะแปลงร่างก่อนขอผมแปลงร่างก่อน ไม่ได้ฮะ ไม่ได้ฮะ
影分身の術。
กระถามหาลันจวนเอ้ยสำเร็จ <laughs> เอ้ยผมชอบติดที่เรียกชื่อคาถามหาลันจวนนะมันชื่อคาถามหาฮาเลม ไม่ตายแฮะ
本気だこれ。
ระเบิดพลัง
俺の道に
มาลุง
逃げ道なんかねえ。
ดาวกระจายซิ
じじい悪魔落ち者の術。
เอาไปคาถาขี้เถ้าคาถาขี้เถ้าไม่สำเร็จนี่ คาถาดาวกระจาย ซิ จิ้ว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 ไงล่ะ
後悔はしたくねえ。だからいつでも全力を出すんだ。
<laughs> ถ้าจำไม่ผิดมันชื่อคาถาอะไรขี้เถ้าแล้ว พ่นขี้เถ้าออกจากปาก ไม่ใช่แก๊สพิษนะ แก๊สระเบิดไม่ใช่ควัน ควันก็ไม่ใช่น่าจะขี้เถ้าเรียกว่าขี้เถ้า
あまり使いたくないけど。
มาชาร์จพลัง โอ้โหชาร์จพลังอยู่จ้า กระเด็นไปก่อนจ้า นี่แน่ขี้เถ้าแล้วก็ติดไฟแล้วก็ชาร์จพลังระเบิดพลัง
逃げ道なんかねえ。
ซิง ดาวกระจาย จิ้ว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 
悪魔落ち者の術や。
เอาไป ขี้เถ้าซึมโจมตี โจมตี กระเด็นไปซะ ดาวกระจายซิง แยกเงาดาวกระจายโจมตี ขี้เถ้า ขี้เถ้าระเบิด หมดแล้ว
止めきれない。
หมดแล้ว อย่าชาร์จ อย่าชาร์จอย่าชาร์จนาน กระโดดขึ้นไป ชาร์จพลัง ชาร์จพลังก่อน อย่าชาร์จนาน เอาไปกระสุนกงจักร ซิ
大
อ้าวกลายเป็นคาถาละจวนเฉย <laughs> ปุ่มเบิ้ล ปุ่มผลมันเบิ้ล มันเบิ้ล ไม่ตาย นะปิดฉากด้วยกระสุนกงจักร ไม่สำเร็จฮะ กระสุนกงจักรไม่สำเร็จอีกแล้ว กระสุนกงจักรไม่สำเร็จหมดก่อน กระสุนกงจักรอ้าว อ้าว อะไร พ่นควันเหรอชาร์จพลังก่อน ชาร์จพลังก่อน กระสุนกงจักรโบ๊ะไม่สำเร็จผมจะปิดฉากด้วยกระสุนกงจักรนี่แหละ เฮ้ยซุปเอ้า ดูดิพอจะปิดฉากสวยๆสักหน่อย ไม่ได้เลย เสียเลือดเป็นว่าเล่นเลยได้เลยระเบิดพลังเอง กระสุนกงจักรนี่เนี่ยหายตัวได้อีกเหรอ นี่เฮ้ยซุปนี่ไงหยุด เดี๋ยวก่อนชาร์จก่อน ไม่ให้ชาร์จด้วยไม่ให้ชาร์จด้วยกระสุนกงจักร เย้จบแล้ว <laughs> แค่อยากจบด้วยกระสุนกงจักร
きっての天才忍者
นินจาอาชญาแห่งตระกูล
ハマルの力
ซารุโทบิคนนี้เอาไว้ซะจำไว้นะเนี่ย
見知りおけ。
ที่คุยด้วย นี่ถือว่าไม่เด็กมากนะน่าจะโตมาหน่อย โอ้ท่านฮาชิรามะเนี่ยแหละ คนนี้ เอายากเหมือนท่านฮาชิรามะระเบิดพลังเสร็จ
逃げ道なんかねえ。じじい
ย่อ ดาวกระจายไปแยกเงาดาวกระจาย คนควัน คนควัน บุ้มสำเร็จไหมโอ้โหโดนจับ แหมตอนพ่นควันมันจังหวะตอนพ่นควันนี่ควรจะพ่นตอนไหนเนี่ย ฮะ ควรจะพ่นตอนไหน กระเด็นไปดาวกระจายออกมา ซิง นี่แน่ หมด หมดแล้วหมดแล้ว ทันรุ่นที่หนึ่ง เอาไป ขี้เถ้าระเบิด คาถามหาลันจวน ฮาเลม ไม่สำเร็จกระสุนกงจักร เป่งชาร์จพลังลูกโป่งมา คาถามหาลันจวน ไม่วิ่ง เฮ้ยโจมตี โจมตี โจมตี ทันรุ่นที่หนึ่งเขาเร็ว ทันรุ่นที่หนึ่งเขาก็แยกดาวกระจายเหมือนเราได้นะ เขาแยกดาวกระจายเก่งกว่าเราอีกจุดๆๆเห็นไหม คาถามหาลันจวน ซิง เรียบร้อยท่านโคคังเงะโดน ฮาเลมเข้าไป โจมตี
どんなことがあっても俺は
<laughs> ใช้ได้ใช้ได้
この葉を守る。だらけだなこれ。
มีจุดอ่อน สาวน้อยบิกินี่ใครๆก็ต้องแพ้
生はサルトビ、名はこのハマル。
จงจำชื่อนี้ไว้
この名覚えとけ。
ซารุโทบิ โคโนฮะมารุ เอ๊ะทำไมเลือดเราแดงมาเมื่อกี้เนี่ยมองไม่ทัน ซาสึเกะ หายตัวบ่อย ชาร์จพลัง เฮ้ยซุปชาร์จพลัง เฮ้ย ชาร์จพลัง เขาอันติเมื่อกี้เนี้ย
逃げ道なんか
มา เฮ้ยซุปอีกแล้วดาวกระจาย โอ้โหโดนเหรอ อะไรอ่ะ โอ้อุตส่าห์แปลงร่างมา กระโดดช้าไปเหรออ๋อ เห็นไหมเผลอไม่ได้ เผลอไม่ได้เลย เผลอไม่ได้เลย เผลอเป็นซาสึเกะ นี่แน่ขี้เถ้าระเบิดต่ำ กระสุนกงจักร วิ่งเลย อีกแล้ว กระสุนกงจักร วิ่งไก่ดิเฮ้ยกระสุนกงจักรเอาไประเบิด กระสุนกงจักร แวบแวบหนีกระสุนกงจักร ไม่เคยโดน กระสุนกงจักรไม่เอาแล้ว <laughs> นี่แน่ ขี้เถ้าระเบิดต่ำชาร์จพลัง ชาร์จพลังใครเสร็จก่อนใครเสร็จก่อนเสียใจด้วย
逃げ道なんかね
เอาไปดาวกระจายแยกเงาดาวกระจายจึกจึกขวัญระเบิด ต่ำโจมตี โจมตีเฮ้ยซึบ อะไรนั่นมันอันติไม่ใช่เหรอ มาอันติกับโคโนฮะมารุร่างนี้ ตลกแล้ว นี่แน่ต่ำดาวกระจายแยกเงา ซิงจึกจึกจึกขวัญระเบิดต่ำหมดเงาหมด กระเด็นเยี่ยม ลูกโป่ง กระสุนกงจักร ลาก่อนเยี่ยมตามสเต็ปไง
サルトビ一族きっての天才忍者、
สาโทบิ เนี่ยชอ
このハマルの力
บตอน
見知りおけ。
โคโนฮะมารุระเบิดพลังนั่นแหละมี คาถาแยก ดาวกระจายให้ได้หลายๆดวง เรียกท่าอะไรนะจำไม่ได้ แยกเงาดาวกระจายเหรอไม่ใช่ เพิ่มจำนวนดาวกระจาย มาซิงชาร์จพลัง โอเคไม่ให้ชาร์จเป็นอันรู้กันกระสุน หลังจันกระสุนหลังกันอะไรกระสุนกงจักร work แล้วไปเนี่ย ไม่เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยกระสุนกงจักรไม่ได้ชาร์จพลังก่อน นี่แน่เข้ามาทำไมครับ เข้ามาทำไมครับขี้เถ้าระเบิดบึ้ม ถอยหลัง1 ก้าว เฮ้ยซุป จับนี่ไงมาชาร์จพลังข้างหน้าเอาไปบอมเอาบอมไปกินระเบิดพลังดีกว่า อะไรอะไรระเบิดพลังก่อนแป๊บหนึ่ง
俺の道に
เข้ามา
逃げ道なんかねえ。
แยกเงาเราก็ใจ
明日
ขี้เท่าระเบิด ต่ำโจมตีโจมตี โจมตีโจมตี เงาระเบิด เงาดาวกระจาย ขวัญระเบิด ไม่เข้ามาเข้าไปเอง เฮ้ยซึบ เฮ้ยอยู่ข้างหลังจ้า หมดแล้วใจเย็นโอ้ เอ้ยอยู่เกือบแล้วกระสุนกงจักร เกือบไปแล้วเมื่อกี้นี้เป็นไง นี่แน่ ลูกโป่งช่วยชีวิตโจมตี ซึบป้องกัน หลบโอ้ยหลบอีกาไม่สำเร็จ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เข้ามา คาถามหาฮาเลม อ้าวนึกว่าจะวิ่งเข้ามา ไม่วิ่งเข้ามาเหรอกระสุนลังจักร <laughs> กระสุนกงจักรยันระเบิดบึ้ม
ここから本気だ。
ขอชาร์จพลังก่อนเต็มเหนียวโอเค
逃げ道なんか
แยกเงาแล้วก็ใจ คือซิง ขี้เท่าระเบิดต่ำโจมตีอ้าวทำไมถอยหลังอ่ะเอาไปแยกเงาดาวกระจาย นี่ไงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
後悔はしたくねえ。
โอ้เก่งครับเยี่ยม
だからいつでも全力を出すんだ。
เอาละ คุณทุกท่านมารู้วันนี้ แล้วยังมีเหลือเด็กยังเหลือเด็กอีกเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเล่นใครดีโบริโตะดีไหม โบริโตะตอนเด็ก ก็โบริโตะเด็กอยู่แล้วตอนนี้นะทุกคน ไปดีกว่าแต่จบแบบการ์ตูนไทย